จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานภูมิปัญญาด้านดนตรีพื้นบ้านล้านนา อันทรงคุณค่าของจังหวัดเชียงราย กับกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้ ด้านศิลปะดนตรี อัตลักษณ์ท้องถิ่น พบกับนิทรรศการและกิจกรรมฐานการเรียนรู้ ดนตรีพื้นบ้านล้านนา สล้อ ซอซึง วงดนตรีปี่พาทย์ล้านนา กลองสะบัดชัย กิจกรรมเสวนาวิชาการ การสืบสานศิลปะดนตรีพื้นบ้านจังหวัดเชียงราย โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรม ศิลปะการแสดง และดนตรีพื้นบ้านล้านนา ชื่นชมความงดงามทางด้านวัฒนธรรม กับกิจกรรมการแสดง การแสดงวงดนตรีพื้นบ้านสล้อซอซึง วงดนตรีปี่พาทย์ล้านนา การแสดงตีกลองสะบัดชัย และการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนา อันสวยงามและทรงคุณค่า ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ หอประชุมกาสลองคำ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ติดตามข้อมูลและรายละเอียดการจัดงาน มหกรรมดนตรีล้านนาตะวันออกเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก เพจ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย